โอเคครับเราก็มาอยู่กับ Red Dead English เช่นเคยนะครับครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Headless Knight นะครับหรืออัศวินหัวขาดนะครับ โดยเกมนี้นะครับเป็นเกม Idle RPG นะครับผมจะมารีวิวคร่าวๆนะครับกับเกมนี้เนาะว่าทำยังไงให้พลังขึ้นไวๆแล้วก็ ระบบที่เกมเปิดณตอนนี้นะครับ เรามากันที่ระบบแรกนะครับก็คือเนี่ยเราจะเห็นไหมตัวละครของเราเนี่ยเขาจะต่อสู้ผ่านด่านนะครับ เราจะมาดูคร่าวๆกันนะครับ โดยตัวเกมนะครับจะเป็นการสู้กับมอนนะครับ ตามอ้างอิงจากเกมนะครับคือตัวละครของเราเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่มีหัวนะครับคือเขาเป็นอัศวินนะครับที่ตามหาหัวของเขาอยู่นะครับตอนนี้เนาะ คือหัวของเรานะครับจะได้จากการผ่านด่านนะครับแล้วก็รวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในเกมนี้นะครับเขาจะมีเพื่อนร่วมทางนะครับ นี่ดูจากตรงนี้เนาะเขาจะเห็นว่าเพื่อนร่วมทางของผมเนี่ยจะเป็นเหล่าสาวๆนะครับที่ช่วยกันสู้นะครับ นี่เลยนะครับ ด่านด้านบนนะครับจะเห็น 18-16 นะครับ ผมก็เดินทางมาถึงที่ด่าน 18 แล้วนะครับมาเรามาเจาะกันที่ระบบคร่าวๆของเกมก่อนนะครับ ในส่วนของเจ้านายนะครับตรงนี้เนาะจะเป็นตัวละครของเรานะครับคือที่ผมใส่อยู่เป็นคอร์สนะครับ จะให้เห็นตัวละคร ตรงไหน นะครับสักครู่นะ ตรงนี้ เดี๋ยวผมเอา พวกชุดออกก่อนเนาะจะได้เห็นตัวละคร ปกติ นะครับ นี่ ตัวละครปกติของเราครับเขาก็จะเป็นหัวประมาณนี้เนาะนี่ นะครับ หัวในส่วนของตรงนี้นะครับคือจะได้จากการผ่านด่านนะครับเนาะเราจะเห็นว่าจากหัว อันแรกเนี่ยก็คือ 1-25 นะครับอันที่2ก็ 5-25 เนาะตรงนี้นะครับ จะมีส่วนของร่างกายนะครับในส่วนของร่างกายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคอสตูมนะครับ จะไม่มีจากการผ่านด่านเนาะเราจะได้แค่ชุดเริ่มต้นนะครับในส่วนของปีกนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าปีกหาจากไหนอีกเนาะตรงนี้นะครับ ก็จะมีส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวเพิ่ม stat เนาะดาบเวทนะครับก็จะได้จากการผ่านบอสหรือว่าการปลุกพลังของเรานะครับตรงนี้ จะเห็นนะครับก็คือในส่วนแรกเนี่ยของเจ้านายเนี่ยเขาก็จะมีเราให้อัพเวลเนาะ การเสริมสร้างก็คือการอัพ stat นะครับ ในการของการอัพ stat นะครับผมแนะนำให้อัพในส่วนของพลังโจมตีแล้วก็ในส่วนของ อัตราการโจมตีจุดสำคัญนะครับ แล้วก็ความเสียหายจากการโจมตีจุดสำคัญเนาะตรงนี้นะครับ ในส่วนของ คอมโบหรือว่าความเสียหายต่อมังกรเนี่ย ถ้าใครเงินเหลือนะครับ หรือว่าคุณฟาร์มทั้งวันนะครับ ก็สามารถอัพได้เนาะในส่วนของปราบกับโดนเนี่ย ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเขาใช้ตรงไหนเนาะแต่ว่ามันมีวิธีการเพิ่มให้ได้เยอะอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ ความสามารถพิเศษเนาะตรงนี้ก็คือจะใช้เหรียญตรงนี้อัพนะครับ ความสามารถพิเศษ จะใช้เหรียญสี ม่วงๆเนี่ย100ก็จะอัพได้100ขั้นเนาะถ้าคุณมี1ก็อัพ1มี10ก็อัพ10นะครับ แต่ผมจะกดทีละ100เพราะว่าผมไม่อยากให้ เลขตรงนี้มันออกมาโดยไม่ดีนะครับ ในส่วนของความสามารถพิเศษเนี่ย ผมจะ เน้นไปที่ โบนัส พลังโจมตีพิเศษนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ พลังโจมตีตรงนี้ผมก็จะเน้นนะครับ ก็อัพไปเลยนะครับ ในส่วนของล่วงหน้าตรงนี้จะเป็นการปลูกพลังนะครับ อย่างที่ผมได้บอกว่า เราจะหาดาบจากไหนนะครับ ตรงนี้เนาะเขาก็จะมีบอกอยู่นะครับ ตั้งแต่ เวทีแรกนะครับ เวทีที่1เนี่ยมังกรดำเราก็จะได้ดาบอันนี้มานะครับแล้วก็จะบวก โบนัสการโจมตีเพิ่มขึ้นไปอีกเนาะตรงนี้นะครับ ในขั้นต่อไปของผมเนี่ยเขาก็จะใช้ด่านที่19ขีดที่24นะครับถึงจะมาสู้กับบอสได้แล้วปราบผมขึ้นสีแดงแบบนี้แปลว่าปราบของผมเนี่ยยังไม่พอแต่ว่าโดนของผมเนี่ยพอแล้วนะครับ เราต้องทำให้ปราบเป็น 4,500 แล้วก็โดนถึงจะพอสู้กับบอสตัวนี้ไหวนะครับ การตื่นนะครับเป็นการ ใช้หินอัปเกรดนะครับตรงนี้ในการบวก stat นะครับ เมื่อเราอัพมาถึงขั้นทั้งหมดเนี่ยเราก็จะได้ costume ตรงนี้คอสฟรีนะครับ เขาก็จะมีอัพขั้นไปเรื่อยก็ได้ปีกนะครับตรงนี้เนี่ยปีกก็ได้เหมือนกันเนาะนะครับ มาในส่วนของกระเป๋านะครับ กระเป๋าเนี่ยก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้ อุปกรณ์นะครับ ตรงนี้หาได้จากการเรียกหรือว่าการเปิดกาชานะครับ อุปกรณ์ แหวนเกราะ แล้วก็หมวกกันน็อกนะครับ ใน3ชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือแหวนเกราะแล้วก็หมวกกันน็อกเนี่ยคือจะอยู่ในส่วนของ อุปกรณ์ป้องกัน ในส่วนของดาบเนี่ยจะแยกไปอีกทีหนึ่งนะครับ ในระบบการสังเคราะห์ก็คือเขาจะสังเคราะห์นะครับไอเทมที่มัน เกินออกมานะครับเขาก็จะสังเคราะห์ให้มันเป็นจำนวนจาก5มาเป็น1แล้วก็จะไล่ระดับมานะครับ แหวนก็เหมือนกันนะครับ ในส่วนของดาบนะครับจะเน้นไปที่พลังโจมตีนะครับ ในส่วนของ แหวนนะครับ จะเป็นการเพิ่มอัตราการโดนตีโดนกับปราบนะครับ ตรงนี้แล้วก็เกราะจะเน้นไปที่ พลังชีวิตนะครับ ในส่วนของหมวกกันน็อกเนี่ยก็พลังป้องกันนะครับ มาในส่วนของหัวนะครับ ลืมบอกไปอย่างหนึ่ง เมื่อดาบมาถึงขั้นระดับเทวทูตนะครับ หรือว่าเป็นสีส้มนะครับเขาจะมีการปรับปรุงตรงนี้นะครับ ก็คือการเปลี่ยน option นะครับ การใส่ option เสริมเข้าไปนะครับ ตรงนี้เราก็จะ ดูนะครับว่าเขามี op อะไรบ้าง ระดับอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของดาบนะครับ ผมแนะนำให้ใส่เป็นพลังโจมตีไปเลยนะครับ แต่ของผมมันรีได้แค่นี้เนาะนี่ ผมจะรีให้ดู รีมั่วไปเลยนะครับ นี่เขาก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สุ่มไปแค่นี้ก่อนนะครับ แต่เราเข้าไปแก้ที่หลังเนาะเดี๋ยวมันจะช้านะครับ ในส่วนของแหวนก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมยังเปิดไม่ได้ระดับสีส้มเนาะตรงนี้นะครับ มาดูกันส่วนหัวนะครับ ในส่วนของหัวนะครับ เขาจะมี skill ที่แตกต่างกันไปเนาะนี่แต่ว่า เอฟเฟกต์ถือครองนะครับเขาจะไม่เหมือนกันเนาะตรงนี้อย่างหัวกะโหลกอันนี้เนี่ยก็จะเป็นโบนัสป้องกันนะครับ แต่ว่าใส่อันไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์ถือครองเนี่ยที่ได้เนี่ยจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเรา ใส่หัวอันไหนชอบใช้ skill แบบไหนนะครับ ก็สามารถ เลือกได้เนาะอย่างผมจะใช้อันนี้นะครับ เปิดใช้งานเลเซอร์ ที่อยู่ต่อเนื่อง4วินะครับ ทุกๆ5วินาทีเนี่ยก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ย 2,000% นะครับ ให้กับศัตรูที่มีพลังชีวิตสูงสุดเนาะผมจะไว้ตีบอสนะครับ แล้วก็จะมีการปรับปรุงนะครับ นี่การปรับปรุงก็คือการใส่ option นะครับ อันนี้ผมก็คัดสรรมาอย่างดีละ ผมก็ได้เท่านี้แหละนะครับ ในส่วนอื่นเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำให้มันสุดเนาะ นะครับนี่ แต่ว่าเอฟเฟกต์อันนี้จะขึ้นอยู่กับการสวมใส่นะครับ ก็คือต่อให้เราทำทุกอันเนี่ย มันก็ไม่ได้จะไปเพิ่มพลังให้เรานะครับ ก็จะมีการเสริมสร้างก็คือการที่เราต้องใช้หินนะครับ หินค่าความแข็งแกร่งเนี่ย มาตีบวก เขาก็จะ up skill เราไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของดาบเวทก็จะเหมือนกับส่วนหัวเนาะนะครับ ตรงนี้เลย แต่ว่าในส่วนของดาบเวทเนี่ยก็คือ เราตีบอสจบ เราก็จะได้ดาบเวทใหม่มานะครับ คือ stat มันจะแตกต่างกัน เยอะมากนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นบอสตัว ที่ผมตีไปแล้ว แล้วก็มาผ่านตัวนี้เราก็จะได้ดาบเวทอันใหม่ แล้วก็ปรับปรุงใส่ให้เขาเนาะตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใช้อันไหนก็ใส่ออฟให้อันนั้นนะครับ ในส่วนของร่างกายนะครับของผมนี้จะเป็นคอร์สเนาะ คอร์สเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยเน้นไปที่เอฟเฟกต์ถือครองนะครับ ผมไม่ได้เน้นอะไรเลยนะครับ ในส่วนของคอร์สเนาะตรงนี้ นี่คอร์สผมก็ใส่เอาเอฟเฟกต์ถือครองนะครับ เราไปกันทีละ step เนาะ มาในส่วนของร้านค้านะครับ ร้านค้าเนี่ยก็จะมีร้านค้าโฆษณานะครับ มีกล่องของขวัญตรงนี้ก็จะเป็นแพ็คเติมเงินนะครับ สินค้า นะครับขายดีขายดีตรงนี้ผมแนะนำว่าถ้าใครมีงบนะครับพยายามกดทุกวันเนาะในส่วนของ ที่ใช้เพชรส้มซื้อเนี่ยตรงนี้นะครับ ในส่วนของเพชรตรงนี้ก็จะเป็นการซื้อเติมเงินนะครับ หินดาวตรงนี้ครับยัง จะได้จากการ ในเพื่อนในร้านค้าเพื่อนร่วมทางนะครับ ในส่วนของแฟชั่นนะครับที่ผมได้บอกไปเลยเนาะตรงนี้นะครับ นี่ ผมก็กดไปอันนี้เขาจะใช้ประมาณ 3,000 เพชรเนาะครับถ้าใครมีงบหรือว่าใครไม่ได้ใช้เพชรเกี่ยวกับอะไรเนาะตรงนี้ก็สามารถกดได้เพราะว่าเราเน้นไปที่เอฟเฟกต์ถือครองอย่างเดียวนะครับ เนี่ยตรงนี้ เขาจะบอกว่าโบนัสเก็บเลเวลจาก dungeon เนี่ยบวก 20% อะไรอย่างนี้นะครับ คะแนนนะครับคะแนนตรงนี้เราก็หาได้จาก dungeon นะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงเนาะผมเพิ่งเก็บได้แค่ 20,000 นะครับยังเหลืออีกนิดเดียวก็จะได้ละ นะครับ ก็ซื้อได้นี้ก็จะเป็นแพ็ครายเดือนนะครับ VP นะครับ มาในส่วนของการเรียกนะครับเรียกเนี่ยเราจะเห็นว่าเรียกอาวุธ เรียกเกราะแล้วก็ป้ายเรียกนะครับ ป้ายเรียกตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้คำว่าป้าย หัวข้อนะครับ ป้ายจะเปรียบเสมือนรูนนะครับ เมื่อเราทำเต็มเนี่ยรูนที่เปิดได้นะครับเขาก็จะไม่ออกละ นะครับ รูนที่เปิดเนี่ยอย่างสมมติผมกดไป10 ครั้งนะครับเขาก็จะออกแค่สีแดง สีทองสีส้ม สีแดงสีทองสีม่วงดิ นะครับ ในส่วนของการเรียกเกราะนะครับนี่เขาก็จะเป็นหัวแหวนแล้วก็เกราะนะครับอย่างที่ผมได้บอกไป ในส่วนของดาบก็จะมีแต่ดาบนะครับ เนาะตรงนี้ เรียกพิเศษนะครับก็จะเป็นการเรียกเพื่อนร่วมทางหรือว่า ฮีโร่ช่วยเรานะครับ จะมี2ตู้นะครับ เรียกตรงนี้นะครับเมื่อเรียกครบ150 ครั้งจะการันตี ฮีโร่สีแดงขึ้นไปนะครับ1ตัว แต่ว่าเรียกจำกัด เขาจะมี rate การันตีออกตัวนี้นะครับ นี่เลย นะครับ แต่ว่าเราต้องมาดูคลาสก่อนนะครับว่าเขามีคลาสอะไรบ้างสัตว์เลี้ยงเนาะหรือว่าเพื่อนร่วมทาง นะครับนี่ก็จะมีระดับที่ยอดเยี่ยม ระดับระบบหรือว่าระดับ ที่มันเป็นของเกมไม่ใช่ระดับพิเศษเนาะตรงนี้นะครับ ผมก็ลองเปิดไปมันก็ออกง่ายอยู่นะครับผมก็เอาไป3ดาวละ นะครับ ในส่วนของเพื่อนร่วมทางนะครับ ในส่วนของเพื่อนร่วมทางเนี่ยเขาจะใช้หินอัปเกรดตรงนี้นะครับเขาจะเห็นว่า เขาจะขึ้นว่าเพื่อนร่วมทางให้โบนัสคุณสมบัติโดยไม่ต้องติดตั้งนะครับผมแนะนำว่า ในตี้เนี่ย จะใช้ตัวอะไรก็ได้ที่มันเอื้อกับเรานะครับ ในส่วนของ skill นะครับ ไม่ใช่ stat ข้างล่างตรงนี้ที่เขียนว่า SBB เนี่ยตรงนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมองนะครับว่า เฮ้ยพี่ stat ที่ผมมาลงเนี่ยมันไม่ค่อยดีเลยนะครับ ตรงนี้ stat ด้านล่างนะครับเขาไม่คิดกับการเอาไปลงในทีมนะครับ stat ด้านล่างเนี่ย จะนับกับการ เอามาบวกเพิ่มเลยนะครับ อย่างผมอัพตรงนี้นะครับ ผมอัพ stat ขึ้น แต่ว่า พลังของ stat เนี่ยจะขึ้นอยู่กับคลาสนั้นๆนะครับ อย่างตัวนี้เขาจะเป็นคลาสที่เพิ่มพลังชีวิตให้เรานะครับ แต่ว่าในส่วนของส่วนใหญ่ฮีโร่พิเศษนะครับเขาจะเป็น 2S เนาะตรงนี้ ก็สามารถอัพเฉลี่ยกันได้เยอะๆเลยเนาะถ้าใครลง dungeon นะครับเยอะๆในส่วนของภาพประกอบเนี่ยยิ่งเราสะสมตัวละครอัพดาวไปเยอะเนี่ยเขาก็จะบวกโบนัสภาพประกอบให้ของอย่างของผมมันบวกไป 445 แล้วเนาะตรงนี้ นะครับ เวล 18 นะครับ จะมีในส่วนของ Artifact นะครับหรือว่าสิ่งของโบราณนะครับก็เหมือนกับเพื่อนร่วมทางนะครับนี่ตรงนี้ ภาพประกอบมีให้เห็นเนาะ สิ่งของโบราณของเราเนี่ยจะอยู่ในช่องนี้นะครับว่ามีกี่ดาวมีอะไรบ้างถ้าเราเก็บสะสมครบนะครับ อย่างของผมเนี่ยเก็บขวด สูตรเตาวิญญาณครบละเขาก็จะให้ไอ้เตาเนี่ยสีแดงตรงนี้มานะครับอย่างคุณเก็บในส่วนของ สูตรนักล่ามังกรครบนะครับเขาก็จะให้ดาบลาวมังกรมาเนาะตรงนี้นะครับ จะได้เป็นของแดงนะครับ พยายามลงด่านหาดันเจี้ยนลงนะครับมันก็จะได้เนาะตรงนี้ ต่อมานะครับก็จะมากลับมากันในส่วนของป้ายนะครับในส่วนของป้ายนะผมแนะนำว่าถ้าใครมีงบ เยอะนะครับเปิดทำให้ตันจะดีที่สุดเนาะตรงนี้ นะครับพยายามทำให้ตันมาจนถึงสีม่วงเนี่ยก็โอเคละครับในส่วนของสีทองแล้วก็สีส้มแล้วก็ สีแดงเนี่ยค่อยๆทำนะครับมันไม่จำเป็นต้องรีบร้อนขนาดนั้นแต่ว่าอยากให้ทำให้จนถึงสีม่วงเต็มเนาะถ้าใครมีงบหรือว่า ก็ทำเต็มหมดเลยก็ได้นะครับ ในส่วนของหัวข้อนะครับตรงนี้ เราจะอัพทีละ20ขั้นนะครับ20ขั้นเขาก็จะปลด อาจจะมีโบนัสโจมตีชื่อเรื่องนะครับ โบนัสการ ได้ค่าประสบการณ์เพิ่มนะครับ โบนัสเหรียญทองนะครับ เหรียญตรงนี้เดี๋ยวเราจะบอกว่าหาจากตรงไหนเนาะ แต่ว่าเรามาดูกันในระบบทักษะก่อนนะครับระบบทักษะเนี่ยก็จะเป็น skill นะครับเขาก็จะปลดขั้นให้เราตามเลเวลนะครับเลเวลของเราก็คือ900นะครับ ยังไม่ถึงพันเนาะ ก็ถ้าถึงพันเนี่ยก็จะได้ skill ใหม่นะครับสีม่วงก็น่าจะแรงกว่าเดิมนะครับ ก็จะมีในส่วนของตนเองแล้วก็โชคลาภนะครับก็จะเป็น option เสริมกับตัวละครนะครับ มากันในส่วนของ dungeon นะครับ dungeon นะครับก็จะมีหนังสือทักษะนะครับเอาไว้ up skill โดยตรงนะครับตรงนี้ dungeon ทักษะนะครับคือ เราต้องผ่านด่านนะครับก็จะให้ตั๋วมาแล้วเราก็ใช้ตั๋วเนี่ยในการกวาดล้างนะครับ ก็กวาดไป นี่เล่นหนังสือทักษะมาแล้วก็ไป up skill นะครับ dungeon เพื่อนร่วมทางนะครับก็จะเป็นในส่วนของหิน ค่าประสบการณ์นะครับตรงนี้เนาะ ผ่านครั้งแรกก็จะได้เยอะหน่อย ผ่านครั้งเอามากวาดล้างก็จะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ดูดีๆนะครับว่าโดนกับปากของคุณเนี่ย มันโอเคหรือยัง damage มัน จะโจมตีไหวไหมนะครับขึ้นอยู่กับโดนกับปราบนะครับพยายามทำสองค่านี้ให้แรงแล้วก็เน้นที่พลังโจมตีเนาะ ในส่วนหอคอยของมีค่านะครับก็จะเป็นพวกเหรียญที่เอาไว้แลกชุดนะครับ แล้วก็ หินรีค่า status นะครับก็เพชร dungeon ป้ายชื่อนะครับนี่แหละครับก็ที่เอาไป ปลดล็อกนะครับ ชื่อเรื่องของเรานะครับว่า จะอัพขั้นไประดับไหนนะครับก็ค่อนข้างใช้เยอะเนาะก็พยายามลงด่านสูงๆนะครับ หินเสริมนะครับหินเสริมตรงนี้ อันนี้หินที่ใช้ตีบวกอุปกรณ์นะครับ ในส่วนหินนี้ก็จะได้หินเป็น หินรี status เหมือนกันนะครับ ก็จะมีบอสนะครับบอสตรงนี้ก็คือเราจะได้ชิ้นส่วนของหัวนะครับเขาก็จะมีรางวัลนะครับกดเคลมทุกวันได้วันละ1ครั้งเนาะ ยิ่งคุณฆ่าบอสไปเลเวลสูงๆเนี่ยของที่เคลมได้ก็จะเยอะขึ้นแล้วก็จะได้ ชิ้นส่วนเนี่ยสุ่มหัวกะโหลกหรือว่าไอหัว ที่เราเอามาใส่กับตัวละครนะครับ มากันในส่วนของนะครับลานประลองนะครับลานประลองก็จะเป็น PVP นะครับก็สามารถบวกกับคนอื่นได้เนาะตรงนี้ผมไม่ได้ลงเลยนะครับ ไม่รู้จะไปสู้กับใครเหมือนกันเนาะตรงนี้ ผมก็พยายามทำด่านนะครับตารางคะแนนนะครับเปิดเซิร์ฟใหม่ก็จะมีตารางคะแนนเนาะผมก็ติดอยู่อันดับที่26เนาะ จะน้อยนิดนึงนะครับผมอยากติดอยู่อันดับหนึ่งเนี่ยตอนนี้เนี่ย ค่าพลังก็29นะครับ ระดับ18เนาะก็ค่อนข้าง ก็ติด top 100ก็พอใจแล้วครับ ในส่วนของร้านเครื่องดื่มนะครับในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ clan หรือว่ากิลนะครับก็จะมีกฎให้ดื่มทุกวันนะครับดื่มตรงนี้ถ้าใครดวงดีก็จะรี หาค่า status ในการดื่มนะครับดีมากเลยตรงนี้นะครับนี่ ถ้าใครรีค่าได้ดีมากๆต่อวันนะครับก็ผมบอกได้เลยว่าวันนั้นก็คือดวงดีมากนะครับในส่วนของวาดนะครับ ก็จะเป็นการทอยลูกเต๋านะครับเพื่อ หาเพชรสะสมครับใคร คะแนน36นี่ก็ รับเพชรกันเต็มๆเลยครับ 100,000 นะครับ ก็จะมีเช็คอินเข้าสู่ระบบทุกวันนะครับของกิลเนาะเขาก็จะแจกของทั่วไปนะครับ อย่าลืมทำ quest ที่ quest ตรงนี้ให้มาด้วยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ quest ก็เวทีสำเร็จ 18 25 เนาะ ผมยังไม่ผ่านนะครับมันค่อนข้างยากแล้วด่านสูงๆก็จะมีการดูโฆษณาเพื่อรับ stat ตรงนี้พยายามกดทุกวันนะครับเขาจะให้30วันละ30นาที5ครั้งนะครับ ก็กดกันเพลินๆเลยนะครับ ก็จะมีกิจกรรมนะครับ เวทีเร่งรีบนะครับตรงนี้ผ่านด่านนะครับรับของ รางวัลนี้ก็ตามนี้นะครับตารางคะแนนก็ดูได้จากตรงนี้อันดับที่26รางวัลอันดับที่26ได้อะไรบ้าง21ถึง26ก็ได้หินตรงนี้นะครับเขาก็จะมี login 7วันนะครับทำ quest ทั่วไปเนาะตรงนี้มีไข่สัตว์เลี้ยงนะครับ นี่ อีก21ชั่วโมงผมถึงจะกดรับได้นะครับเข้าสู่ระบบนะครับก็จะแจกตัวละครสีแดงนะครับ ต้องเรียกว่าผู้ช่วยสีแดงนะครับ ดูโฆษณานะครับก็ได้ของเหมือนกันเนาะตรงนี้นะครับ เส้นทางเปิดนะครับเขาจะให้เราทำ quest ทุกวันเนาะมันก็จะ drop ไอ้ตรงนี้มาเนี่ย ลูกเต่านะครับแล้วก็กดเดินไปเลยนะครับ ให้เราคลิกที่ตรงรูปหัวกะโหลกตรงกลางเนาะนี่ เขาก็จะบอกว่าเราถึงระดับที่เท่าไหร่แล้วเมื่อเราถึงระดับที่5เนี่ยก็จะได้รับตั๋วเปิดหาตัว ละครหรือว่าเพื่อนร่วมทางช่วยนะครับก็ได้กล่องนะครับก็จะมีความสำเร็จนะครับของเซิร์ฟนั้นๆนะครับ ผ่านนะครับตรงนี้ก็จะเป็น อารมณ์เหมือน Battle Pass เนาะให้เราซื้อนะครับ แลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับนี่เราก็เอาของมาแลกตรงนี้ได้นะครับ การแลกของถ้าใครไม่มีเพชรนะครับแนะนำให้แลกเพชรถ้าใครคิดว่าตัวละครเราแม่งเจ๋งละ แลก Artifact นะครับให้ครบ ต่อมานะครับ สัปดาห์เพชรนะครับตรงนี้ก็คืออัตราการใช้เพชรนะครับผมเนี่ยรางวัลผมใช้ไปละ ผมใช้ไปเยอะละ นะครับมันก็จะเป็น2/4นะครับรับได้4รอบนะครับ ในส่วนของขั้นสุดท้ายเนี่ยเขาจะให้ปีกคริสตัลมานะครับเราก็ไปแลกปีกได้เนาะตรงนี้ถ้าใครทำครบ4ครั้งนะครับนี่เท่มากนะครับก็แลกกันได้เลย นี่ก็จะมีแข่งด้วยนะครับ แข่งก็อันดับหนึ่งเนี่ย ก็ได้1ปีกละถ้าเขาทำใช้เพชรเยอะเนี่ยเขาก็จะแลกได้กับทุกปีกในนี้เลย นะครับ ส่วนนะครับการตั้งค่าเกมเนาะก็กดที่หน้าโปรไฟล์นะครับแล้วก็การตั้งค่านะครับนี่ก็ปรับได้เนาะ ใครไม่อยากมันกินแบตหรือว่าอยากปล่อยฟาร์มไว้ก็พยายามปรับให้มันประหยัดแบตที่สุดเนาะ บัญชีผู้ใช้นะครับ ก็ตั้งค่าเซิร์ฟนะครับโหมดประหยัดพลังงานเลือกได้นะครับผูกบัญชีแล้วก็รหัสแลกของขวัญตรงนี้นะครับในส่วนของโค้ดเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างถ้ามันมีนะ ผมจะไปหามาให้นะครับ อ๋อเกือบลืมตรงนี้นะครับ นี่ในส่วนของจดหมายกับภารกิจตรงนี้ให้เราคลิกที่หน้าต่างเมนูตรงนี้นะครับ นี่เลย ก็จะมีจดหมายก็แจกของเข้าเกมช่วงแรกๆเขาก็จะมีของให้เนาะ ในส่วนของภารกิจเราก็ ภารกิจทำซ้ำเนี่ย ยิ่งเราทำอะไรซ้ำๆไปนะครับ เราก็จะได้ของคืนมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะเป็นรวมกันแล้วก็ค่อนข้างเยอะนะครับ มี quest รายวัน quest ทำซ้ำความสำเร็จนะครับ ก็จะมี item นะครับ item ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องเนาะ ตรงนี้ item ที่ใช้ได้เนี่ยเขาจะเขียนว่า item ที่ใช้ได้นะครับ แล้วก็กดกล่องเปิดกล่องนะครับ มันจะมีพวก สิ่งโบราณ เศษการ์ดเพื่อนร่วมทาง แล้วก็กล่องเงินกล่องเลเวลนะครับมีเยอะมากมาย ในส่วนของ เวทีตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกที่จะสู้ได้เนาะเราก็จะได้เงินนะครับ ต่อมานะครับ สวัสดิการนี่ก็เป็นการล็อกอินนะครับ ก็จะมีเร่งความเร็วนี้ก็กดดูโฆษณาเพื่อ เร่งของตรงนี้ได้นะครับเขาจะได้รับ 60 นาทีทันทีนะครับ นี่เลย นะครับ ก็จะมีกล่องตรงกลางตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบ idle ของเรานะครับ ยิ่งเราเปิดไว้นานหรือว่าออฟไลน์นานๆเนี่ยกล่องมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ ก็เปิดก็จะได้พวกเพชร แล้วก็เศษสัตว์เพื่อนร่วมทางนะครับจะพูดแต่สัตว์เลี้ยงอย่างเดียวเลย ครับก็จบไปแล้วนะครับกับเกม อัศวินหัวขาดหรือว่า Headless Knight นะครับ ครับก็ถ้าชอบเกมนี้ก็สามารถ Download กัน ด้านล่าง description เลยแล้วผมจะทิ้งลิงก์ Download ไว้ให้นะครับครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ